ลุล่วงขอเงอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครอบครัวของท่านทุกหลังคาเฮียนมีแต่ความดีความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เป็นเงินคิดทองก็ให้เป็นทองคิดเงินก็ให้ไหลมาเป็นกองคิดทองก็ให้มาหลังเข้าขอให้มือท่านทั้งหลายถ้าคิดสิ่งใดสมความประการทุกมาทุกการแต่ว่าขอให้คิดแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นที่เกิดขึ้นในครอบครัวของท่านมีลูกมีหญิงก็ให้ได้เป็นคุณนายมีลูกผู้ชายก็เป็นลูกในร้อยนายพันสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการจงมีแต่จกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจให้มีอายุวันนะร้อยสาวของเขาเป็นไม้ว่าสนั่นดีลีสมดังพรคาถาบาลีองค์ศรีพระพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ว่ายะถามวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตตินังเปตานังปะกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวัฒตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาชันติวันโนสุขังพลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโลขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาในการตรยปิวินัสสันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานังละพังสุทธิภาคะยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติยะสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอะโลคยาปรมาลาภาสันตุถิปรมังทะนังนิสาสาปรมยตินิพพานังปรมังสุขัง
สาธุ
โชคดีกันทุกท่านทุกคนเนาะโอ้คือป้อนเหงาได้ป่อนจะไปได้ป้อนได้ล้ำกัน
มีลูกเจ้าก่อนเจ้าเป็นนายเจ้าคนมีลูกจะได้อ่ะ
ก็